ก็จริงๆก็เห็นแล้วครับก็จริงๆทางทางว่าด้วยกฎหมายนะจริงๆก็ไม่แน่ใจว่ายังไงว่าใครจะไป ทำยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจุดยืนของพรรคก้าวไกลหรือผมในประเด็นเนี้ย ก็ชัดเจนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วสนับสนุนการแก้กฎหมายการห้ามโฆษณามาตราสามสิบสองของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วเนื่องจากว่าจริงๆแล้วผมเคยคุยกับคนที่ออกกฎหมายนะครับ อ่าเนี้ยมานะครับที่เคยเป็นคนที่ร่างยกร่างนี้มาเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเจตนาจะมาจับประชาชนอยู่แล้วนะครับคนธรรมดาส่วนใหญ่คือเขาก็มาจับคนที่เป็นเปิดร้านค้าผับอะไรต่างๆแล้วก็รวมถึง ผู้ผลิตนะครับเพราะชัดเจนเลยในโทษเนี่ยมันจะมีเพิ่มใครที่เป็นผู้ผลิตด้วยที่จะแพงกว่าสิบเท่านะครับคือ ห้าแสน บาทค่าปรับเนี่ยแล้วคนที่โฆษณาก็คือ ห้าหมื่น นะครับอันนี้ก็คือชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับมาตรานี้ในการที่มามาบังคับใช้ประชาชนอย่างยาวนานซึ่งมีประเด็นมานานมากใช่ไหมครับหลายๆปีก่อนที่บอกว่าเอ๊ะโพสต์รูปเบียร์ได้ไหมเนี่ยโพสต์คือทุกคนถามผมอะแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ยืนยันนะครับว่ามาตรานี้มีปัญหาในแง่แง่ของการบังคับใช้โดยหลักการของมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ควรใช้กับบุคคลทั่วไปนะครับที่ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาได้รับเงินมาเพื่อโฆษณาเนี่ยก็ไม่ควรจะไปจับเขาอยู่แล้วครับ จริงๆแล้วเออถ้าจริงๆก็ไม่ก้าวล่วงเจ้าหน้าที่นะจริงๆคือผมก็ยืนยันว่าไม่ควรจะใช้กับบุคคลธรรมดาแต่ก็ถ้าเจ้าหน้าที่ใช้ถึงยังไงก็ตามนะครับกฎหมายนี้ก็ไม่ทำให้ มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรมันเหมือนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนคุณขับฝ่าไฟแดงอ่ะมันเป็นกฎหมายเทคนิคทั่วไปใช่ไหมครับถ้าไปเปรียบเทียบปรับมันก็ไม่มีอะไรคือผมว่าอันนี้ไม่ใช่ประเด็นใหญ่นะครับคุณราเมศเขาควรจะไปตั้งใจกับการเลือกหัวหน้าพรรคเขามากกว่านะครับได้ข่าวว่าหนักเลยนะครับก็เป็นห่วงจริงๆสุขภาพของ ท่านอดีตท่านประธานชวนที่ผมเคารพนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าโอ้เห็นแบ่งหลายก๊กนะก็อยากให้ คุณราเมศเขาไปโฟกัสที่พรรคตัวเองมากกว่าเรื่องคนอื่นเขานะครับ อันนี้ผมต้อง react แปลกใจแหละครับเขาก็ร้องทุกเรื่องไหมครับ <laughs> ผมต้องแปลกใจครับผมว่า ก็ ผมว่าวันหลังคุณศรีสุวรรณมาอยู่ตรงแยกเพชรบุรีแล้วรอสสพรรคก้าวไกลขับฝ่าไฟแดงหรือจอด จอดรถแบบเลยเส้นแล้วก็ไปร้องก็ได้นะครับผมว่าถ้าจะทำอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ผมยืนยันครับว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ